ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีนะครับ EP นี้ครับเป็น EP ที่พิเศษมากๆสำหรับผมนะครับเนื่องจากเป็น EP ที่ทะยาน Daily Podcast ครบ 100 EP แล้วครับ 100 EP เนี่ยเป็นหมุดหมายที่ค่อนข้างมีความหมายสำหรับผมนะครับเนื่องจากว่าในตอนแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ยครับผมยังไม่มั่นใจเลยครับว่าผมจะมีโอกาสทำได้ถึง 100 EP หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยหันไปมองนะครับ ท่านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแท็บอาจารย์นพดลอีกหลายๆท่านนะครับทำกันไปเป็นตอนที่เกินพันกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โห ผมจะมีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่านะครับก็เลยหมายมั่นปั้นมือตั้งใจมากว่า ใน 100 EP แรกเนี่ยน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เราได้ทบทวนตัวเองนะครับในการที่ produce หรือทำตัว podcast เนี่ยขึ้นมาว่าเราจะสามารถทำมาได้จริงๆแล้วมันเหมาะกับสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่านะครับก็พอครบ 100 EP นะครับก็เลยได้มาสะท้อนฮะได้มานั่ง reflect ตัวเองก็พบว่า ผมค่อนข้างจะมีความรู้สึกชื่นชอบนะครับในการได้มีโอกาส หาข้อมูลนะครับหรือเก็บเอาประสบการณ์ที่ผมได้ไปบรรยายหรือได้อ่านหนังสือหรือได้พบจากการอ่านข่าวต่างๆเนี่ยและก็มาสรุปครับ เป็นพอดแคสต์ที่ระยะเวลาไม่นานเพื่อที่จะเอามาถ่ายทอดแบ่งปันนะครับให้กับคุณผู้ฟังแล้วรู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสมานั่งอัดพอดแคสต์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมกำลังได้ทำประโยชน์หรือแชร์เรื่องราวดีๆที่อาจจะมีประโยชน์ทั้งในมุมมองการใช้ชีวิตหรือในมุมมองเศรษฐกิจสังคมหรือข่าวสารนะครับให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านและมันทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจที่อยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ยใน EP นี้ครับก็เลยอยากจะขออนุญาตนะครับอาจจะไม่ได้เอาเรื่องราวข่าวสารหรือรีวิวหนังสืออะไรมาพูดคุยแต่ก็อยากจะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับว่า ครบ 100 EP เนี่ย รู้สึกยังไงนะครับ อย่างที่1เลยครับพอครบ 100 EP สิ่งที่ผมทำก่อนที่จะมาอัด EP ที่ 100 นะครับ ก็ตามรูปแบบของทะยานคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชนนะครับไอเดียนี้ผมเป็นคนคิดมาเองหลักการนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องมีการมีระบบในการ evaluate นะครับหรือประเมินผลงานของตัวเองเช่นกันนะฮะว่าใน 199 EP ที่ผ่านไปเนี่ย เราทำไปแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังเขาชอบหรือไม่ชอบนะครับวิธีการก็ง่ายมากเลยครับของผมก็นะฮะสังเกตว่ามีท่านใดบ้างที่ติดตามก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ฟังที่ติดตามผมอย่าง เป็นประจำไม่ว่าผมจะไปบรรยายที่ไหนพูดช่องไหนนะครับหรือไปบรรยายให้เพจไหนก็ตามนะครับก็มักจะเห็นคุณผู้ฟังหลายท่านครับที่ตามไปแล้วก็ให้กำลังใจรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นกำลังใจที่ช่วยให้เรา มีกำลังใจอยากจะบรรยายอยากจะทำได้เรื่อยๆจริงเพราะว่าก็ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยพองานบรรยายมันเยอะมากๆเนี่ยนะครับประกอบกับงานที่มันเยอะมากๆบางทีก็นั่งรู้สึกเหมือนกันว่าโอ้เราต้องลดงานพวกนี้ลงบ้างหรือเปล่านะครับแต่ก็จะได้กำลังใจที่มาหลังไมค์ inbox เข้ามาจากคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยแหละครับทำให้ผมมีกำลังใจว่าโอเคงั้นถ้าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์มีคนที่รู้สึกว่าชื่นชอบแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องที่ผมทำเนี่ยผมก็น่าจะทำต่อไปนะครับผมก็เลยใช้วิธีประเมินโดยการ เลือกครับนะฮะเลือกคุณผู้ฟังที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมน่า จะขอคำแนะนำได้แล้วกันนะครับแล้วก็ direct message ตรงไปหาเลยครับว่าขออนุญาตติดต่อนะครับเพื่อโทรไปพูดคุยนะครับ แล้วก็ขอ evaluate นะครับว่าต่างๆที่ได้ติดตามกันมาเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างนะครับคำถามผมก็จะมีแค่ 3-4 ข้อเท่านั้นนะครับเป็นการไม่รบเพื่อเป็นการไม่รบกวน คุณผู้ฟังที่ผมโทรไปคุยมากจนเกินไปนะครับอย่างแรกเลยครับผมก็ถามว่ามีสิ่งใดบ้างครับที่คิดว่า ชอบแล้วกันนะในทะยาน Daily Podcast ที่ผมทำทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับก็คำตอบหลากหลายนะครับก็เนื่องจากว่าคุยกับหลายท่าน นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่พอผมทักไปแล้วก็เรียกว่าต้อนรับนะฮะให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับมากกว่าที่ผมคิดซะอีกนะครับ ก็ คำถามแรกเนี่ยถามว่าชอบตรงไหนบ้างนะครับก็ ในหลายๆคำตอบนะครับก็จะบอกว่า ต้องบอกว่า คำตอบเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะเนื่องจากว่าผมพยายามที่จะกระจายนะครับ จะเรียกว่า demography นะครับของคนที่ผมโทรไปนะครับก็มีทั้งคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับคนที่เป็นเรียกว่าเป็นมืออาชีพนะครับหรือทำงานอยู่ในวงการราชการคือกระจายออกไปเพื่อที่จะให้มันมี sample size ที่มันใหญ่มากพอเพราะว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะไปคุยกับเป็นร้อยคนได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็คงต้อง เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันสะท้อนนะฮะความรอบด้านนะครับ ก็ บางท่านก็จะบอกว่าชอบที่ ระยะเวลาเนี่ยนะฮะมันประมาณ10นาทีบวกลบเนี่ยกำลังดีนะครับสั้นนะครับไม่ยาวจนเกินไปเพราะยาวแล้วบางทีก็อาจจะฟังแล้วก็หลุด สมาธิไปได้นะครับบาง หลายๆท่านเนี่ยฟังในช่วงเวลาแปรงฟันล้างหน้านะครับทำกิจวัตรขับรถเนี่ยบางทีขับรถไม่ได้ไกลก็เปิดฟังนะครับเราก็รู้สึกว่าประเด็นมันชัดนะครับพอพูดไม่ต้องยาวปั๊บเนี่ยมันเก็ตเลยว่าอ๋อเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรนะครับแต่ก็มีบางท่านครับเขาบอกว่าอยากให้ทำยาวๆกว่านี้จังเลยนะครับอยากได้พอดแคสต์ระดับ 20-30 นาทีหรือเกือบชั่วโมงนะครับแบบที่ช่องอื่นก็ทำนะครับเพราะว่าอยากได้ประเด็นแบบฟังเพลินๆคุยนานๆอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่แตกต่างกันไปซึ่งผมก็คิดว่าข้อนี้น่าสนใจก็น่าจะเอามาปรับปรุงนะครับว่าเพื่อเพิ่มความหลากหลายแต่ว่าพอดแคสต์ ต้องบอกว่าจาก Data ที่ทีมงานไปดูหลังบ้านมาเนี่ยพอดแคสต์ที่เป็นพอดแคสต์สั้นๆเนี่ยก็จะเรียกว่าจำนวนการ reach แล้วก็ engagement นะครับของผู้ฟังก็จะสูงกว่าพอดแคสต์ที่ยาวๆอันนี้ตามข้อมูลนะครับจาก Data Analytics นะครับ แล้วก็ อีก เพิ่มเติมก็จะเป็นเรื่องความกระชับนะฮะความไวนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็จะมีพอดแคสต์ในดวงใจอยู่ประมาณสัก 10 ช่องบวกลบประมาณนี้นะครับก็จะวนๆฟังนะครับก็จะไม่ได้ฟังทุกอันนะครับส่วนใหญ่แล้วพอติดตามช่องไหนก็จะติดตามต่อไปเรื่อยๆเป็น ทุก EP เกือบจะทุก EP นะครับก็ สิ่งที่คุณผู้ฟังได้ช่วย evaluate เพิ่มเติมนะครับในส่วนที่ชอบก็คือว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการจะบอกว่าอันนี้ช่วย SME ได้มากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการจัดระบบนะครับมุมวิธีคิดในเรื่องของคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชนนะครับเพราะจากเดิมเนี่ยเขาก็มีไอเดียคล้ายๆผมเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ได้ถูกจัดระเบียบนะผมก็คิดว่า มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันผมเองก็คงไม่ได้เก่งกว่าผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่ทำ SME นะครับแต่ว่าเหมือนกับผมก็ช่วยจัดระเบียบให้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ มีบางท่านก็บอกว่า Secret จะเอาทะยานนะครับ Podcast เนี่ยก็จะเปรียบเทียบกับ Secret Sauce นะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงนะครับ Secret Sauce เนี่ยจะเป็นเหมือนกับนาฬิกาของโลกนะครับเวลามองไปก็จะเห็นโอ้แบบ โลกเนี่ยมีความหลากหลายนะครับส่วนทะยาน Podcast เนี่ยจะเหมือนกับนาฬิกาข้อมือโอ้ข้อนี้แบบว่า metaphor เปรียบเทียบออกมาแล้วผมเห็นภาพเลยนะครับนาฬิกาข้อมือมันก็คือดูได้บ่อยๆดูได้เรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้เห็นโอ้ทุกอย่างในโลกขนาดนั้นแต่มันเห็นเป็นการสะท้อนตัวเราเองนะครับอะไรที่มันอยู่ในข้อมือเนี่ยก็สะท้อนตัวเองออกมานะครับ แล้วก็ อันที่น่าสนใจอีกก็จะเป็นเรื่องของ มีบางท่านบอกว่าน้ำเสียงน่าฟังอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับพูดชัดนะครับฟังง่ายนะครับ แล้วก็อยากให้บางครั้งก็อยากจะให้มี EP พิเศษที่เป็นรวบรวมนะฮะทุก EP เป็นเหมือนไฮไลท์ทุก EP เนี่ยเอามารวมกันอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ชอบนะครับทีนี้ส่วนที่สนใจจริงๆผมอยากจะถามข้อนี้มากกว่าแต่ว่าไม่อยากจะเปิดมาว่าไม่ชอบอะไรนะฮะก็ต้องเปิดแบบ positive ก่อนนะฮะว่าชอบอะไรบ้างแต่ว่าข้อที่อยากถามจริงคือข้อนี้ครับแล้วมีอะไรบ้างครับที่ไม่ค่อยชอบนะครับก็หลายอย่างครับเอามาปรับปรุงได้เยอะมากเลยนะครับเช่นเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับก็มีบางท่านบอกว่าโอ้ยคุณภาพเสียงเนี่ยบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยู่ในห้องที่มันเงียบจริงๆนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับมีบางท่านก็จะให้คำแนะนำว่า บาง EP เนี่ยข้อมูลมันเยอะมากนะครับและตัวเลขเยอะอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วผมพูดเร็วไปนิดนึงนะครับพอพูดเร็วปั๊บเนี่ยมันหลุดและตามฟังเรียกว่าตามไม่ทันนะฮะว่าตัวเลขเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาไปปรับปรุงได้ค่อนข้างจะมากนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็จะถามว่าแล้วอยากให้ผมทำอะไรอีกมีอะไรที่อยากให้ทำไหมไม่ว่าจะเป็นอ่านข่าวนะครับ ไปบรรยายหรือว่าจะเป็นทะยาน Daily Podcast นี่แหละนะครับก็หลายท่านจะค่อนข้างชอบเรื่องของความเป็นไลฟ์สไตล์นะครับที่ผมทำเรื่องของรวมศัพท์วัยรุ่นนะครับประเด็นไลฟ์สไตล์ต่างๆอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นพวก role play ต่างๆอันนี้ก็ คิดว่าคงช่วยทำให้ อารมณ์ดีนะครับผมก็คิดว่าโอเคก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้บ่อยๆนะครับแล้วก็มีเรื่องที่อยากให้ทำก็คือ แต่อันนี้ท่านที่ให้ความเห็นมาก็บอกว่ามีอยู่แล้วก็คืออยากให้เน้นเรื่องที่เจอมาจริงๆเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เอามาพูดให้ฟังเรื่อยๆซึ่งก็ต้องบอกว่าทะยาน Daily Podcast ผมพยายามเน้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือผมไปเจอไปพบอะไรมาจริงๆอ่านข่าวผมก็อ่านข่าวเรื่องนี้จริงๆไม่ได้ไปรายงานข่าวบนหน้าผมไปรายงานข่าวบนหน้าจอเรื่องนี้จริงๆแล้วผมพบว่าเรื่องนี้มีประโยชน์เอามาพูดต่อในนี้ขยี้ต่อในนี้ในทะยาน Daily Podcast นะจะไม่ได้ว่าอยู่ดีไปอ่านข่าวที่ไหนมาเสร็จแล้วก็เอามาอ่านตรงนี้ก็จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับนั้นก็อยากให้เน้นเรื่องที่เจอจริงๆซึ่งผมก็คงจะเน้นเรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็อยากจะอันนี้เป็นเพิ่มเติมจากท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็คืออยากจะให้เน้นเรื่องของ คำแนะนำที่มีให้กับ SME ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีกลุ่มของคนทำ SME ที่จำนวนมากซึ่งในประเทศไทยเนี่ยถ้าตามข้อมูลเนี่ยก็3 ล้านรายนะครับเยอะจริงๆนะครับ SME ก็จะให้เอาตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับทาง SME ให้มากขึ้นนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลครับก็ต้องบอกว่าผมได้คำแนะนำที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์มากแต่นอกเหนือจากคำแนะนำต่างๆเหล่านี้นะครับต้องบอกว่าทุกท่านที่ผมโทรไปคุยครับ ให้กำลังใจผมเยอะมากจริงๆซึ่งอันนี้ซาบซึ้งจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า100 EP ที่จะเรียกว่าเหนื่อยไหมบางทีมันก็เหนื่อยนะครับเพราะบางทีกลับมาบ้านแล้วเนี่ย 4-5 ทุ่มแล้วมันยังต้องนั่งอัดพอดแคสต์เพื่อให้มันลงให้ทันเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้เรา เหนื่อยแล้วไม่ทำได้ไหมนะครับแต่แน่นอนว่าโดยตามหลักของผมเนี่ยนะครับบางครั้งก็ต้องฝืนตัวเองบ้างมีวินัยเนี่ยนะฮะพอเราเอาชนะความขี้เกียจตัวเองได้บ้างการเอาชนะตัวเองในบางวันได้มันก็เป็นชัยชนะ small win เล็กๆนะฮะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่ก็แน่เหมือนกัน <laughs> นะครับก็ทำให้ สามารถที่จะมี ทะยาน Daily Podcast เนี่ยออกมาเป็นประจำไม่ขาดช่วงไปได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมที่รู้สึกนะครับว่าในการทำทะยาน Daily Podcast ขึ้นมาเนี่ย ได้รู้สึกว่า เข้ามาช่วยนะครับผมรู้สึกว่าผมได้เข้ามาช่วยเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับตัวเองด้วยครับ มุมมองบางอย่างนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะเอาเรื่องนั้นมาพูดสะท้อนมุมนี้มาพูดไปหยิบเรื่องนั้นมาพูดเปิดหนังสือเล่มนี้พูดไปพูดมาครับได้ initiative ใหม่ๆขึ้นมากับตัวเองทั้งในการใช้ชีวิตทั้งในการทำธุรกิจเฉยเลยครับอันนี้เป็นเรื่องประหลาดมากนะครับคือเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันก็อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละครับ แต่เราเนี่ยไม่เคยเอามาผูกเอามาประกอบพอวันหนึ่งเนี่ยเอามาลองผูกประกอบพูดไปพูดมาสะท้อนไปสะท้อนมานั่งคุยไอ้การพูดคุยกับพอดแคสต์เนี่ยมันก็จินตนาการว่าคุยกับคุณผู้ฟังอยู่นะฮะแต่ในความเป็นจริงมันก็เหมือนกับคุยกับตัวเราเองด้วยนะครับคุยไปคุยมาเฮ้ยใช่ทำไมเรื่องนี้เราไม่ทำแบบนี้ล่ะโอ้นี่เป็นเรื่องประหลาดมากเลยครับ นะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์มากในหลายๆครั้งเนี่ยเอาไปใช้ได้ในวันรุ่งขึ้นเลยครับแล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับก็คือการไปบรรยายต่างๆครับ คือการไปบรรยายเนี่ยจากเมื่อก่อนนะฮะผมก็อาจจะไม่ได้จัดเรียงนะครับ sequence หรือกระบวนการในการสื่อสารได้ดีมากนักนะครับพอมีการทำพอดแคสต์ของตัวเองเรื่อยๆครับผมพบว่าการทำพอดแคสต์ช่วยผมในการจัด structure โครงสร้างของวิธีการบรรยายในแต่ละ session เนี่ยได้ดีขึ้นครับมันก็คงจะเปรียบเทียบกับหลายท่านที่บรรยายได้เก่งๆผมก็อาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะจากเดิมเนี่ย ไปบรรยายก็ไปบรรยายนะครับก็พูดตามที่เราอยากพูดไป หลังๆเนี่ยพอมีพอดแคสต์เรารู้แล้วมันเพราะว่าเวลาจะอัดพอดแคสต์ใช่ไหมฮะเวลามันสั้นใช่ไหมฮะบางที8นาที10นาทีเต็มที่12นาทีเนี่ยมันก็ต้องคิดให้ดีว่าคุณจะเริ่มยังไงตรงกลางจะยังไงขยี้แบบไหนสรุปยังไงใช่ไหมฮะไอ้การไปบรรยายเนี่ยมันก็เลยได้วิธีแบบนี้ไปด้วยแล้วหัวข้อหลายเรื่องหลายตอนเนี่ยนะฮะเอามาประกอบเอามาขยี้นะครับเอามาเสริมเพิ่มเติมในหัวข้อที่เอาไปบรรยายได้ด้วยอีกนะครับแล้วก็เสริมเพิ่มให้เรามีคลังครับคลังคำตอบคือบางครั้งเนี่ยคำถามจากผู้ฟังนะครับเวลาที่ไปบรรยายเนี่ยก็ถามเรื่องนี้ขึ้นมาโอ้เรื่องนี้เราเคยพูดใน ทะยาน Daily Podcast ไปแล้วปุ๊บหยิบออกมาตอบได้เลยแล้วก็ refer ให้ด้วยว่าเอาลองไปฟังในทะยาน Daily Podcast ดูแบบนี้ให้ประโยชน์มากจริงๆนะครับ100 ตอนแรกของผมเนี่ยมัน reflect นะฮะ การพัฒนาหลายอย่างของตัวผมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการ ทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของตัวเองที่ ก็ผ่านมา40กว่าปีก็ได้มาเพิ่งลองทำจากเดิมที่ส่วนใหญ่จะฟังใช่ไหมฮะนี่พอมาเริ่มอ่านข่าวใช่ไหมฮะก็ถูกกดดันนะครับ <laughs> ด้วย คุณแท็บนะครับน้องเอ็มพี่ปิ๊กแต่ละท่านก็จะมี Content Creator Content Creation ของตัวเองในสื่อต่างๆก็รู้สึกว่างั้นผมก็ต้องลุกมาทำบ้างอยากลองลุกมาทำบ้างมันจะเป็นยังไงนะครับได้เห็นการพัฒนาเยอะมากนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ช่วยมากๆก็คือการไป town hall หรือบรรยายพูดนะฮะกับพนักงานที่แต่ละเดือนก็จะมีจัด town hall ที่ออฟฟิศนะครับคือที่ช่วยเนี่ยคือช่วย สรุปนะฮะคือเรียกว่าช่วยย่อเวลาที่เราพูดเนี่ยเรื่องบางครั้งเนี่ยก็แบบบางทีก็น่าตีตัวเองนะครับบรรยายพอไปพูดกับพนักงานเนี่ยพูดเว่นเวอร์พูดเยินเยอะพูดยาวเหยียดอะไรอย่างเงี้ยพูดไปพูดมาครึ่งชั่วโมงผ่านไปยังพูดไม่จบเลย พอทำไอ้พอดแคสต์ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะครับพอไปบรรยายให้กับพนักงานนะครับรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมจะไม่จบด้วยอันนี้แน่นอนผมคงจะแบบ ใส่ issue นี่เพิ่มเอาประเด็นนั้นมาต่อแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ยืดยาวไปเรื่อยๆคนฟังก็ยืนจนเมื่อยเนี่ยนะฮะ พอได้ฝึกตัวเองผ่านการทำพอดแคสต์นะครับการไปบรรยายให้กับพนักงานหรือพูดกับพนักงาน town hall เนี่ยนะมันสั้นลงแล้วก็จับประเด็นเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้พัฒนานะครับก็อันนี้คือภาพรวมนะครับก็ สำหรับ EP ที่100ก็อาจจะไม่ได้เอาเรื่องราวต่างๆมาพูดแต่เป็นการสะท้อนนะฮะการพัฒนาตัวเองแล้วกันนะครับของผมเนี่ยที่ผ่านไป100ตอนก็ตีสักประมาณ100กว่าวันเนี่ยนะครับที่อัดพอดแคสต์มาเนี่ยเห็นพัฒนาการชัดเจนมากนะครับคุณผู้ฟังจะลองเอาไปใช้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ต้องมาทำพอดแคสต์เหมือนกันทุกคนก็ได้ครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมุมมองที่ผมอยากนำเสนอว่าลองหาเรื่องราวนะครับใหม่ๆให้กับตัวเองที่ไปลองทำดูไหม นะครับบางอย่างเนี่ยมันก็ วันไอตอนเริ่มมาลำบากสุดแน่นอนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันลำบากกว่าตอนเริ่มนี่คืออะไรรู้ไหมฮะคือตอนที่ไปถึงกลางทางแล้วครับจะเลิกดีไหมจะไปต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีกำลังใจมันก็ไม่ได้มาถี่หรือมาในระดับที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยเฮ้ยเลิกไม่ได้นะเรื่องนี้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะอันนั้นน่ะเราทำยังไงที่ทำให้เรายังเดินไปต่อแล้วก็ทำ สิ่งนั้นเนี่ยให้ไปถึงจุดในจุดสำเร็จที่เรามองเอาไว้ได้ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับฟังในตอนนี้ทะยาน Daily Podcast ยังเล็กมากๆนะครับมี คุณผู้ฟังติดตามก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับช่องใหญ่ๆแต่พอเวลาไปคุยปั๊บหลายๆท่านก็เอาไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆให้เห็นว่าเรามีข้อแตกต่างอย่างไรอะไรเป็นข้อดีของเราอะไรที่ต้องเป็นข้อที่ปรับปรุงก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็แปลว่าเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเป็นแบรนด์เล็กๆใช่ไหมฮะที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในตลาดแต่เขาเอามีไปเปรียบเทียบแล้วนะครับ แหมเป็นกำลังใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านว่าตรงนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณคุณผู้ฟังที่ผมโทรเข้าไปนะครับแล้วก็ไปขอคำแนะนำอันนี้ขอบคุณจริงๆและก็ขออนุญาตขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ผมไม่ได้โทรไปนะครับแต่แอบติดตามอยู่นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจตามช่องทางต่างๆสิ่งเหล่านี้มีความหมายกับผมจริงๆนะครับแล้วมันเป็นกำลังใจให้ผม ตั้งให้ผมรู้สึกว่าปณิธานที่ผมตั้งไว้ว่าผมอยากจะมีส่วนช่วยให้สังคมมันดีขึ้นถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆก็ตาม ทำให้ผมอยากจะทำเรื่องนี้ต่อไปครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ที่101สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี